ช่วงดรบุญมาพาอร่อย
สวัสดีครับ แปลกใหม่กันเช่นเคยกับครัวดรบุญมาพาอร่อยครับ วันนี้เพื่อสร้างความรักความผูกพันแล้วก็ความสามัคคีในครอบครัวนะครับ การทำอาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ปัจจุบันนะครับลูกครึ่งฝรั่งก็เยอะนะครับ แต่วันนี้เป็นอาหารลูกครึ่งไทยผสมกับฝรั่งนะครับ นั่นคือฝรั่งหลงอีสานนะครับ หลายท่านนะครับอยากทานสเต็กเป็นอาหารฝรั่ง บางท่านอยากทานอาหารอีสานนะครับ แต่วันนี้นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องหนักใจไม่ต้องเถียงกันนะครับ เพราะว่าเรามีเมนูเป็นแปลกใหม่ผสมผสานระหว่างอีสานกับฝรั่งนะครับ หลายท่านคงอยากทานแล้ว ก่อนอื่นเริ่มทำนะครับ โดยใช้เนื้อหมูสันนอกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบไทม์ลงไป เติมเกลือเล็กน้อย พริกไทยป่น แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นี่คือน้ำมันมะกอกนะครับ เพื่อเพิ่มให้เนื้อหมูนุ่ม แล้วก็น่ารับประทาน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดครับ ดีต่อสุขภาพด้วยคลุกเคล้าเพื่อให้เนื้อหมูนะครับ เข้าไปกับเครื่องปรุง หลังจากหมักหมูได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักใส่ อบนะครับ ในฝาอบสตาร์เวลนะครับ ที่ต้องใช้การอบแทนนะครับ เพราะว่าการอบเนี่ยเป็นการรีดไขมัน สามารถลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาที ตั้งไฟที่ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ ระหว่างที่อบหมูรอนะครับ เราก็มาตำส้มตำรอทานกันเลยดีกว่านะครับ โดยใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูสวน ถ้าชอบรสเผ็ดนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อย ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยปูเค็มครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกให้เข้ากัน หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว มะเขือเทศ แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็โขลกให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่มะละกอลงไป หลังจากที่เราตำส้มตำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ หลังจากตำส้มตำเสร็จแล้ว หมูของเราก็สุกพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตักน้ำเกวี่ราดลงไปในสเต็กหมูนะครับ ผมเชื่อว่าทานเมนูนี้คงอิ่มไปทั้งครอบครัวแล้วก็อิ่มไปทั้งวันเลย เพราะว่ามีทั้งสเต็กมีทั้งส้มตำแล้วก็มีทั้งขนมปังครบสูตรเลยทีเดียวสำหรับเมนูนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆรวดเร็วแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เป็นเมนูที่แปลกใหม่จริงครับ ถ้าท่านกำลังมองหาความอร่อยนะครับ ที่นี่ครับครัวดรบุญมาพาอร่อย รับรองว่ามีเมนูอร่อยแปลกใหม่และได้สุขภาพนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้นั่นคือบ้านสวนริมน้ำอยุธยาครับ แล้วก็ผมเองดรบุญมาพาอร่อย ลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมติดตามชมสัปดาห์หน้ามีเมนูที่แปลกใหม่แน่นอนครับ สวัสดีครับ